ถ้าการผ่านร่างงบประมาณต่อได้แค่เดือนกว่าๆต่อได้แค่สองเดือนก็คือสิ้นปีเราก็มองว่ายิ่งต่อสั้นเท่าไหร่หรือ Government Shutdown จะมีความเสี่ยงกลับมาถูกล็อกหรือกลับมาถูกปิดอีกเมื่อไหร่ทองคำก็จะลงน้อยเท่านั้นครับ เหตุผลที่ตลาดมองครับว่าราคาเนี่ยอาจจะลงไม่เยอะส่วนหนึ่งก็มาจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับยังหาจังหวะในการเข้าทยอยเก็บสะสมในส่วนของตัวทองคำอยู่เหตุผลที่สองก็คือ เป้าหมายของทองคำในปีหน้านะครับถูกปรับขึ้น Goldman Sachs เนี่ยตอนแรกบอก สี่พันสามร้อย ปีหน้านะครับล่าสุดก็ออกมาประเมินว่า สี่พันเก้าร้อย นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้คนมองเป้าหมายของตัวราคาทองคำในระยะยาวนะครับว่ายังมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้
ค่ะ
แต่พอหันไปมองสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังมีปัจจัยดังกล่าวเนี่ยคอยประคองหรือคอยหนุนราคาทองคำเอาไว้นักลงทุนก็ยังไม่เชื่อครับว่า สงครามจะสงบ
Follow the money.
คุณวรุตคะทองเดือดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ บวกกัน หกสิบ กว่าเหรียญในตลาดฟิวเจอร์ส เช้าวันนี้ที่ตลาด spot แล้วก็ตลาดที่ซื้อขายกันในบ้านเรานะคะ บวกแรงมาก แต่ตอนนี้เริ่มนิ่งๆบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่เห็นการชนระดับ สี่พัน นะคะ เอาสาเหตุก่อนนะคะ มาเมื่อคืนนี้จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เป็น ภาพของการบวกจากปัจจัยอะไรคะคุณวรุต
ครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ Government Shutdown ครับคุณกีตาร์เริ่มมีทรายหรือมีสัญญาณว่าจะตกลงกันไม่ได้นะครับก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำเนี่ยดันขึ้นไปหรือมีการขยับขึ้นไปครับตอนแรกเนี่ยตลาดมองนะครับว่าในวันพุธที่แปดตุลาคมนี้ เดโมแครตกับรีพับลิกันจะจะเจรจาหรือจะคุยกันได้นะครับแต่ว่าทรายหรือสัญญาณบางอย่างเนี่ยมันเริ่มเห็นออกมาจากการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันแล้วกันนะครับกับอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือสวทางฝั่งเดโมแครตก็คือซักซูเมอร์นะครับก็มีการเจรจาหรือคุยกันสุดท้ายเนี่ยเจรจาหรือคุยกันในช่วงต้นสัปดาห์ปรากฏว่ายังมีปัญหาเรื่อง healthcare นะครับก็คือระบบประกันสุขภาพประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ซักซูเมอร์ประธานวุฒิสภาเอ่อแล้วก็เป็นผู้นำที่มีคะแนนเสียงของเดโมแครตเนี่ยสามารถกุมคะแนนเสียงโหวตของเดโมแครตได้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็บอกว่า เขาจะไม่คุยกับโดนัลด์ทรัมป์และถ้าทรัมป์เนี่ยไม่ยอมผ่านไอ้ตัวมาตรการระบบประกันสุขภาพของเขาอะนะครับเพราะว่าระบบประกันสุขภาพเนี่ยกำลังจะหมดอายุภายในสิ้นปีนี้ถ้าทางรีพับลิกันไม่ต่อให้เนี่ยประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยก็จะเดือดร้อนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทางเดโมแครตเนี่ยฟาดงวงฟาดงาแล้วก็หยุดที่จะเจรจานะครับพอมีสัญญาณในลักษณะดังกล่าวเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็คือประธานสภาไมค์จอห์นสัน ทางพรรครีพับลิกันก็คือฝั่งเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาพูดเลยบอกว่า ถ้ายังไม่ได้ข้อสรุประหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างเนี่ยจะไม่มีการนัดประชุมหรือเปิดประชุมโดยเด็ดขาดนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดมองครับว่าแปดตุลาคมนี้ ทางสภาคองเกรสจะไม่มีการประชุมกันนะครับถ้าทางผู้นำทั้งสองฝ่ายก็คือเดโมแครตกับรีพับลิกันยังไม่สามารถหาข้อยุติเกี่ยวกับงบประมาณดังกล่าวได้นะครับภาพดังกล่าวก็เลยทำให้ ทำเนียบขาวออกมาขู่ครับบอกว่าถ้า สถานการณ์ยังคงเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยอาจจะต้องคุยกันไปจนถึงยี่สิบแปดพฤศจิเอ่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับกว่าที่จะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ Government Shutdown ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการเจรจา Government Shutdown เนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยพอมีภาพในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นคนหมดความหวังและว่าจะไม่มีการเจรจานะครับทองขยับและปรับตัวขึ้นไปที่ระดับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตรงนี้เป็น Gold Spot นะครับทองในตลาดอนุพันธ์หรือในตลาดโคเมกเนี่ยขึ้นไปแตะ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อหลังจากนี้เนี่ยเราเริ่มมีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเริ่มเสียงอ่อนนะครับอยากจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับตัว Healthcare อีกครั้งหนึ่งนะครับพอทรัมป์เริ่มเปลี่ยนท่าทีหรือส่งสัญญาณบอกว่ามามามาหันมาคุยกันทองคำก็เลยอ่อนตัวหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพราะตลาดมองครับว่าถ้าเดโมแครตกับรีพับลิกันตกลงกันได้จริงๆเนี่ยสถานการณ์ government shutdown ที่ อาจจะเป็นปัจจัยทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงนะครับก็จะคลี่คลายความเสี่ยงเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจก็จะหายไปแล้วก็ความหวังเกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยที่จะลดดอกเบี้ยมากๆจากปัญหา ของ government shutdown ที่มันยืดเยื้อยาวนานจนกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเฟดก็อาจจะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่แล้วนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ตลาดใช้ตัว government shutdown เนี่ยแหละเป็นทรายในการประเมินภาพเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารสหรัฐธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟหรือเคลื่อนไหวจากกระแสข่าวตัว government shutdown ครับ
แต่ถ้าแบบนี้แสดงว่า Government Shutdown จบ เกิดพรรค Republican Democrat คุยกันได้ และตกลงผ่านร่างงบประมาณเนี่ย นักลงทุนก็จะเทขายทองคำหรือเปล่าคะคุณวรุณ
เอ่อมีโอกาสที่จะถูกขายทำกำไรได้ครับคุณกีตาร์ครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาจากข่าวหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยรวมๆเกือบร้อยเหรียญแล้วนะครับ แล้วตลาดเนี่ยก็ตีความหมายว่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ แปด ตุลาคมเนี่ยจะไม่มีการเจรจาการเจรจาเนี่ยอาจจะถูกยืดออกไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีการเจรจาเลยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดังนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ทองคำถูกขายได้ถ้าสถานการณ์คลี่คลาย แต่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าถามว่าถ้าเขาตกลงหรือเจรจากันได้เนี่ยเราต้องไปดูในไส้ในนะว่าเขาบอกอะไร ถ้าตกลงหรือเจรจากันได้แล้วออกในส่วนของร่างงบประมาณชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ให้มีเงินใช้จ่ายจนยุติสถานการณ์ government shutdown ได้ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เราก็มองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการผ่านร่างงบประมาณชั่วคราว ตลาดก็ยังประเมินอยู่ดีครับ ว่าน่าจะผ่านได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรืออาจจะอนุมัติในส่วนของงบประมาณฉุกเฉินในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ก็น่าจะไปเห็นงบประมาณเนี่ยไปอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสิ้นปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าการผ่านร่างงบประมาณต่อได้แค่เดือนกว่าๆ
ค่ะ
ต่อได้แค่ สอง เดือนก็คือสิ้นปี เราก็มองว่ายิ่งต่อสั้นเท่าไหร่ หรือ Government Shutdown จะมีความเสี่ยงกลับมาถูกล็อก หรือกลับมาถูกปิดอีกเมื่อไหร่ ทองคำก็จะลงน้อยเท่านั้นครับ
อีกจุดหนึ่งที่ดูจะกลายเป็นประเด็นนะคะ ก็คือการที่ทางฝั่งของ Republican บอกว่าถ้ายังตกลงกันไม่ได้ พนักงานบางส่วนที่ต้องถูกพักงานไปนี่อาจจะเลิกจ้างกันแบบถาวรนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะไปซ้ำเติมเรื่องของปัญหาตลาดแรงงาน ปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกาให้มากขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนนี้มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะคุณวรุต
ถือว่ามีน้ำหนักมากเลยนะครับคุณกีตาร์ครับ มีการประเมินนะครับว่าหากเกิดภาพของ government shutdown เนี่ยอาจจะมีคนไม่ได้รับเงินเดือนเนี่ยในระดับ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน ตำแหน่งนะครับ ในช่วงที่มีการถูกชัตดาวน์หรือถูกปิดไปนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทรัมป์เล่นงานหน่วยงานทุกหน่วยงานของทาง Democrat นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหน่วยงานไหนก็ตามถูกตั้งขึ้นมาตามนโยบายของ Democrat ทรัมป์ก็จะไล่ปิดไล่ปิดให้หมดเลยหรือว่า shutdown แบบถาวรให้หมดนะครับ ก็น่าจะมีคนตกงานแบบถาวรเนี่ย หนึ่งแสน ตำแหน่งนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกระทบกับตัวเลขตลาดแรงงานได้เหมือนกัน ซึ่งไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่แค่การจะไม่รายงานตัวเลขเศรษฐกิจแล้วนะครับ แต่อาจจะเห็นตัวเลขตลาดแรงงาน หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยคล้ายๆกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ที่จำนวนผู้ ว่างจำนวนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยติดลบ แล้วก็ถ้าตัวเลขติดลบในระดับแสนรายหรือแสนตำแหน่งจากนโยบายของภาครัฐนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวเลข non farm เนี่ยติดลบถึง สอง เดือนติดต่อกันนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งที่ตลาดมองนะครับว่าถ้าตลาดแรงงานย่ำแย่จริงๆ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำยังอาจจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะครับ ถ้าสถานการณ์ government shutdown มีภาพของความไม่แน่นอน และก็การเจรจาหรือต่อรองกันในอนาคตเนี่ยยังเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหานานาประการครับ
แต่คือถ้าเกิดตกลงกันได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านร่างงบประมาณ และทำให้ปัญหานี้หายไปนะคะ ไม่ต้องมาคุยกันใหม่ในอีกเดือน สอง เดือนข้างหน้านะคะ คุณวรุตมองความเสี่ยงทองจะถูกทำกำไรแรงขนาดไหนคะ ในจังหวะที่ขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงมากแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูรอบการแกว่งตัวหรือการพักฐานของตัวราคาทองคำนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำในช่วงพักฐานเนี่ยจะมีแกปการทิ้งตัวหรือการเหวี่ยงตัววันหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาในระดับประมาณ ร้อย ถึง ร้อย กว่าเหรียญได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าภาพของทองคำมีการพักฐานแล้วเป็นแค่แรงขายทำกำไรในช่วงสั้นเท่านั้นนะครับ ก็มองว่าการที่ราคาจะทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับช่วงเดือนเมษายนที่ทองเนี่ยแกว่งขึ้นไป สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เกิดการพักฐานหรือการไซด์เวย์ทรงตัวของราคาอยู่ในระดับสูงประมาณ สาม เดือนนะครับ จนถึงเดือนสิงหาและพอมาเดือนกันยาตุลาเนี่ยทองก็ขยับหรือปรับตัวขึ้นแรงครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าภาพของราคาทองคำเนี่ยถ้ามีลักษณะของการแกว่งหรือทรงตัวรักษาระดับคล้ายๆกับช่วงการแกว่งตัวของราคา ในช่วงเดือนเมษาถึงสิงหาคมประมาณ สี่ เดือนดังกล่าวได้นะครับ เป็นการไซด์เวย์ทรงตัวอยู่ในระดับสูง ทำให้ตลาดเชื่อว่าราคาเนี่ยลงได้เท่านี้แหละแล้วก็รอจังหวะหรือรอปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามาขับเคลื่อนหรือกลับเข้ามาผลักดันราคา พอมีจังหวะของการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคา breakout high เดิมเนี่ยราคาก็จะวิ่งต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับตลาดก็เลยยังมองว่าภาพของการขยับหรือการปรับตัวขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงเนี่ยถ้ามีบางช่วงราคาเกิดถูกขายทำกำไรพักฐานหรือปรับอารมณ์นักลงทุนบ้างนะครับอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับก็จะทำให้ตลาดมองว่าลงได้เท่านี้แหละเดี๋ยว
ค่ะ
พอลงสุดแล้วเดี๋ยวก็จะถูกแรงซื้อหรือการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุผลที่ตลาดมองครับว่า ราคาเนี่ยอาจจะลงไม่เยอะ ส่วนหนึ่งก็มาจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับ ยังหาจังหวะในการเข้าทยอยเก็บสะสมในส่วนของตัวทองคำอยู่ เหตุผลที่สองก็คือ เป้าหมายของทองคำในปีหน้านะครับ ถูกปรับขึ้น Goldman Sachs เนี่ยตอนแรกบอก สี่พันสามร้อย ปีหน้านะครับ ล่าสุดก็ออกมาประเมินว่า สี่พันเก้าร้อย นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้คนมองเป้าหมายของตัวราคาทองคำในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ว่ายังมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ ขณะที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่ เขาก็ยังให้เหตุผลเดิมๆนะครับ ก็คือเหตุผลก็คือแรงซื้อจากกองทุน อี ที เอฟ นะครับ แรงซื้อจากธนาคารกลาง แล้วก็ภาพของดอลลาร์ devaluation รวมทั้งสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ปัจจัยทั้งมวลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยที่ยังคงประคองราคาทองคำเอาไว้ ก็ต้องบอกว่าแม้ว่า government shutdown จะคลี่คลายนะครับ แต่พอหันไปมองสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ก็ยังมีปัจจัยดังกล่าวเนี่ยคอยประคองหรือคอยหนุนราคาทองคำเอาไว้ นักลงทุนก็ยังไม่เชื่อครับว่า สงครามจะสงบ มีแต่คนกังวลว่าภาพสงครามในอนาคตเนี่ยอาจจะลุกลามหรือขยายวงกว้างด้วยซ้ำนะครับ ความกังวลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงทำให้นักลงทุนกล้าที่จะเก็บราคาทองคำเมื่อการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะลงสักแค่ไหน ลงได้สักแค่ไหน ลงได้เท่านี้เองเหรอ ฉันก็จะเข้าไปซื้ออีกรอบนึงอะนะครับ
Follow the money.